สวัสดีครับผมอาร์มสาธิตวิทยุ วันนี้มาแนะนำสินค้าครับในแบรนด์ของ EDIFIER ครับ เป็นลำโพงหลากสีครับตัวนี้ครับ สีส้มครับสดใสรุ่น Luna Eclipse รุ่น E25 ครับ ตัวนี้เป็น multimedia speaker ครับเหมาะสำหรับตั้งข้างคอมพิวเตอร์หรือโต๊ะทำงาน ข้างทีวีก็ได้ครับ ตัวนี้ เล็กกระทัดรัดครับ เสียงดี สีสันก็สดใส เสียงดีมากเลยครับ แหลมใส เบสก็ดีครับ ดังเกินตัวครับตัวนี้ มีรีโมทมาให้ด้วยครับ รีโมท พร้อมสาย ดูดีเลยครับตัวนี้ ของแบรนด์ EDIFIER ครับ ตัวนี้ครับเข้ามาชม เข้ามาฟังกันได้นะครับ ที่ร้านสาธิตวิทยุ หรือช่องทาง YouTube นะครับ SATHIT SURAT CHANNEL วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ